เรื่องย่อละคร ครูเพ็ญศรีกับเลดี้ปอบ ออนแอร์ทุกวันจันทร์ถึงวันพุธ เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง เวิร์คพอยท์ ที วี ช่อง ยี่สิบสาม เริ่มตอนแรกวันอังคารที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ เรื่องราวของโรงเรียนหนองแม่เป็ดวิทยาที่ครูเพ็ญศรีดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ แต่กำลังจะถูกรองอำนวย เจ้าหน้าที่จากส่วนกลางสั่งยุบโรงเรียน เพราะนักเรียนน้อย ครูก็น้อย อุปกรณ์การเรียนก็ไม่ได้มาตรฐาน จึงเป็นเหตุให้ครูเพ็ญศรีต้องพยายามทำทุกทางให้โรงเรียนผ่านการประเมิน ซึ่งหนึ่งในนโยบายก็คือการจ้างครูเพิ่ม ครูเลดี้ ครูสอนภาษาอังกฤษคนใหม่ ที่สวย เฉี่ยว เปรี้ยว ซ่า จึงก้าวเข้ามาเพื่อยกระดับการเรียนการสอนให้ดูดีมีมาตรฐานยิ่งขึ้น จนกระทั่งได้เกิดเหตุประหลาดขึ้นในค่ำคืนหนึ่งของวันพระใหญ่ หลังจากที่ครูเลดี้มาประจำการในโรงเรียนได้เพียงไม่นาน ไก่ที่เลี้ยงไว้ในโรงเรียนก็ถูกจกตับควักเครื่องในตายเกลื่อนเล้าอย่างน่าสยดสยอง จนครูเพ็ญศรีผู้มีประสบการณ์ตรงฟันธงว่าเป็นฝีมือปอบร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน แถมยังได้เห็นกับตาว่าเลดี้นั่งจกกินเครื่องในสัตว์แบบสดๆ จึงพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเปิดโปงเลดี้ แม้เลดี้จะพยายามช่วยเหลือเด็กๆทุกด้าน ทั้งเรื่องของการเรียนและเรื่องครอบครัว โดยเฉพาะกับแก๊งเด็กนักเรียนคือวันดี ออมมี่ มังกร สิบทิศ และแวนโกะที่มีเรื่องราวป่วนๆมาให้แก้ไม่เว้นแต่ละวัน แต่ครูเพ็ญศรีก็ยังเฝ้ารอเวลาที่จะเปิดเผยความจริงเรื่องที่เลดี้เป็นปอบให้ได้ แต่งานนี้กลับไม่ง่าย เมื่อเด็กๆต่างก็ชื่นชอบและชื่นชมในตัวครูเลดี้เป็นอย่างมาก จนครูเพ็ญศรีเจ็บใจ แถมครูบอย ครูพละสุดหล่อ น้องชายคนดีคนเดียวของครูเพ็ญศรีก็ยังจะมาหลงรักเลดี้ตั้งแต่แรกพบอีก เท่านั้นไม่พอ บรรลือศักดิ์ ปศุสัตว์ผู้คลั่งรักเพ็ญศรีมาตลอด ก็ยังปันใจไปหาเลดี้ ครูเพ็ญศรีเลยตกกระป๋อง และเหม็นขี้หน้าครูเลดี้ ผีปอบสุดสวยหนักขึ้นไปอีก จนต้องไปขอความร่วมมือจากมาดามอิง อบต.คนสวยแห่งหนองแม่เป็ด ผู้ที่หมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นน้องสะใภ้ของครูเพ็ญศรีให้ได้ และครูนวลตอง ครูวิทยาศาสตร์สายมู เพื่อนสนิทของตัวเอง ให้มาช่วยคิดหาวิธีกำจัดครูเลดี้ให้พ้นจากโรงเรียนอีกแรง โดยมีตับไตไส้พุงและอวัยวะภายในของเด็กๆเป็นเดิมพัน งานนี้ครูเพ็ญศรีจะเปิดเผยความจริงว่าครูเลดี้เป็นปอบได้หรือไม่ และเรื่องราวความวุ่นวายที่หาเฮี้ยนเพี้ยนจกตับจะมีอะไรป่วนๆตามมาอีกต้องติดตามชม